สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวงมซาวก็มีโอกาสมาเที่ยวนครนี่แหละครับ มื้อนี้มาสมาชิกมานำครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับ นอนแล้วบ่หลับตอนนั้นน่ะ สวัสดีค่ะหน่อยคุณหนู
เอา มันสวัสดีค่ะไม่ได้ มีมีทับแขน
โอ้ มีมีทับแขนครับ สวัสดีค่ะไม่ได้ครับ
ไม่ใช่
มีทับแขน ค่ะ
เดี๋ยวมากับสาวลาวคือเก่าครับ นี่ว่าสาวลาว เบิ่งสาวลาวหน่อย
สบายดี แม่นแหละ
พูดลาวตรงใสเหมือนพูดไทยเลย
นี่แหละเว้าลาว
คือเว้าไทยเรา
เอาเธอจะเว้าลาวบ่นั่นน่ะ
บ่แม่น
โอ้
ไทย เว้าลาว ไปบ่ ไปอยู่ลาว
รถเสียงดัง
บ่ไปเด้อ ไปพูดลาวบ่เป็น
พูดลาว
เก่ากว่า
เรื่องลาวก็มียอยุงอยู่บ่
ก็มีหั่นแหละ ยอยุง
มียออะไรบ้าง
นะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย ซอช้าง จอจอก
มันมีอยู่บ่นี่
สอเสือ
เอา ไม่เคยเรียกมัน
เออ อีหยังนะแม่ก็
คือเรียงบ่ถูกต้อง
คือเรียงบ่ถูกต้อง
ไปเรียงนู่นนี่บ่ มันเรียงนู่นนี่บ่ เออ
คือเรียงบ่ถูกต้อง
บ่ มันเรียงแบบนี้บ่
ก็แบบนี้แหละ
บ่
นี่ มาดูดิ มันจะมีแค่สามคน ดีดีดี หมา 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 ดูหมา ดูหมา
มี
โอ้ย เหลืออีกตัวเดียวนะ ตัวหนึ่งโดนรถชน ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง
คิดถึงมันไหมตัวนั้นนะ
คิดถึงสิ แล้วพ่อไม่คิดถึง
เออ
คุณพ่อ
เฮ้ย
มาพี่น้องมาเบิ่งกันบัดนี้ ไปนครเมื่อกี้ได้หยังแหน่ครับ <laughs> บ่ได้เที่ยวหยังหรอกพี่น้องเลย ไปธุระ ได้วิวมาฝากพี่น้องหน่อยหนึ่งแล้วก็บ่าวงมซาวก็ไปพ้อนี่ครับ อันนี้สาวน้อยตกเตียงครับนี่ครับ สาวน้อยตกเตียง อันนี้เอียนดอนครับ หรือปลาไหลเผือก เอียนดอน ปลาไหลเผือกครับ อันนี้ อีเฒ่าล้มลุกครับนี่ครับอีเฒ่าล้มลุก ตัวนี้จะมีกลิ่นหอม เราดองเหล้าแล้วมันสิ หอมครับเฮ็ดให้หอม บางแดงกินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับผู้หญิงก็ บำรุงเลือดครับบำรุงผิวพรรณดี อันนี้อัน เป็นหยังม้ากระทืบโลงครับเป็นม้ากระทืบโลง สาวน้อยตกเตียงกับม้ากระทืบโลงผสมกันนี่ก็เป็นซี่ครับพี่น้อง โสมเกาหลีครับ โสมเกาหลี ได้มาแล้วเดี๋ยวไอ้ ผสมกันครับ เบางมซาวก็สิใส่ขวดเก่าเลย เนื้อมันเป็นยังไงพี่น้องนะเนื้อ เปลือกนอกเป็นแบบนี้ สาวน้อยตกเตียงลักษณะเป็นยังไงครับ ข้างนอกมันจะเป็นผงๆมันสิหอม หอมเครื่องสังคีบ้านเรา ลักษณะ นี่ม้ากระทืบโลงครับมันจะเป็นอย่างนี้ ที่ข้ามาซับเองเป็นเครื่องครับพวกนี้เป็นเครื่อง เป็นข้อยาว สุดท้ายกับตรงนี้เลยเนี่ย ท้ายเลย ลงไป ตัวนี้ผมจี ที่ไปเดือนหนึ่งเติมยาลงไปครับมันเติม แอลกอฮอล์ลงไป อ๋อ อันนี้มัน ออกสีแล้วครับออกแล้วครับ หอมหอมมากไม่แห้งครับ ตามด้วย ไข่เป็ดเบาเอียนนะทง เป็นอย่างย่อยๆเลย น้ำจิ้มเฮ็ดเองครับ วันนี้ ปลาจุ่มครับพี่น้อง เดี๋ยวไปโบกหนึ่งห้อนท้อง ห้อนท้องวับวับ ห้อนท้องวับวับพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับแซ่บครับวันนี้ ได้โบกหนึ่งนะ มากินนำกันนะครับเด้อ เดี๋ยวคำนี้ใส่วาซาบิครับนี่ แจ่ววาซาบิ ปลากับวาซาบิมันเข้ากันอยู่ ได้รสชาติมันสิฉุนๆ ผักลงพี่น้อง กินต้อง กินผักพี่น้องเอ้ย ผักบุ้ง ปานไหนพอจักหน่อย แจ่วฟันปลานี่เฮ็ดเองนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองแซ่บ เฮ็ดเองแซ่บกว่า นี่หัวมันครับ อันนี้มาให้แม่ครับ